พี่น้องครับช่วงนี้การเมืองเริ่มจะเข้มข้นมากขึ้นนะหลังจากที่ กกต.ประกาศสส500 คน ครับก็ ทยอยกันไปใกล้จะครบแล้วล่ะนะครับ ก็ต้องมาดูเรื่องของการเลือกตั้ง ประธานสภาการโหวตเลือกประธานสภา แล้วการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าก้าวไกลเขามั่นใจ ว่า จะได้รับเสียงสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะเห็นล่าสุดคุณสิริกัญญาบอกว่าเนี่ยได้รับการตอบรับจากสวเพิ่มขึ้น นะครับจำนวน มากทีเดียว นะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการปลอบใจตัวเองหรือว่าเป็นข้อเท็จจริงนี่ยังต้องรอยืนยันในวันที่จะเลือกนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราเห็น ร่องรอยในพรรค เพื่อไทยใช่ไหมครับ 2-3 วันก่อนนะคุณภูมิธรรม เวชยชัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณ ทักษิณชินวัตรมากนะครับ ก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาว่า ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยมันต้องเป็นของเพื่อไทย นะครับก็ไปทะเลาะกับรังสิมันต์โรมที่บอกว่าอ้าวยังไงก็ต้องเป็นของพรรคอันดับหนึ่งใช่ไหม อ้าวตัดไม่วันเดียวคุณภูมิธรรมก็บอกว่า ประธานสภาควรจะเป็นของพรรคอันดับหนึ่งอ้าวลดโทนลงจากสูงปรี๊ดเนี่ยลงมา ต่ำเตี้ยติดดินนะครับในขณะเดียวกันก็มีเสียงโวยวายมาจากคุณอดิศรเพียงเกตนะเพื่อนซีของคุณภูมิธรรมเองนี่นะครับนะแกนนำ ใน เพื่อไทย คนหนึ่งแล้วก็หลายๆคนนะครับในเพื่อไทย จนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็ในการประชุมพรรค ก็มีการ เผยแพร่คลิปของคุณอดิศร ที่ว่า ตำแหน่งประธานสภาเป็นควรเป็นของ เพื่อไทยนะครับจะให้เณรบวชใหม่ มาเป็นเจ้าวาดได้อย่างไร อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ให้เห็นร่องรอย ว่าเนี่ยเป็นการนำไปสู่ความขัดแย้ง ในก้าวไกลกับเพื่อไทยหรือเปล่า เพื่อที่จะช่วงชิงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี นะครับนะอย่าลืมนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ช่วงเวลาของ การตรวจสอบของกกต.ก่อนหน้านี้นี่ก็น่าสนใจนะบอกว่าแขวนไว้ มีตรวจสอบ71คนแล้วมา82คนแต่สุดท้าย ก็ประกาศทีเดียว500 คนที่ตรวจสอบอยู่เนี่ย ตกลงไม่มีความผิดเลยใช่ไหมนะครับนะบอกว่าไม่ทันเนี่ย บอกว่าไม่ทันขณะที่ยังเหลือเวลาอีกตั้ง24 วันนะครับ เป็นเพราะแรงกดดันของพวกด้อมส้ม ที่ไปกกต.ก่อนหน้านี้หรือว่า มัน วางแผนอะไรไว้เสร็จแล้วหรือเปล่านะครับนะเพราะทำให้ ด้อมส้มตอนนี้ก็สบายใจว่ารัฐบาลเตรียมที่จะโหวตพิธาเป็นนายกแล้วล่ะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังนั้นมันเป็นอย่างที่เห็นในภาพหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นเบื้องลึกมากกว่านั้นนะครับเพราะอย่าลืมว่า ในช่วง30 กว่าวันเนี่ยนะ มีการปล่อยข่าวมีการยื่นตรวจสอบมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยตีพิธาจนน่วมเลย นะแต่เรื่องหุ้น ไอทีวีเรื่องของที่ดินเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยขุดคุยกันมาหลากหลายเรื่องราวเรื่องของนโยบาย นะครับที่บางอย่างก็ จะทำได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับนะก็ปล่อยข่าวกันมาปล่อยตีพิธา จนน่วมนะครับนะรวมถึง แสข่าวในภาคใต้ ที่จะมีการ ลงมติประชามติเอกราชอะไรนี่นะครับนะนี่เป็นการวางแผน ของใครหรือเปล่า นะเพื่อที่จะ มาสุดท้ายแล้วมา สกัดคุณพิธาหรือเปล่านี่อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะแต่ว่าดูทุกอย่างนี่มันดูเหมือนว่าเป็นไปในแนวทางที่มาจบอยู่ที่พิธาจบอยู่ที่ ก้าวไกล ก็น่าสนใจนะว่าเรื่องของภาคใต้นี่ทำไมรอมฎอนปัญจอซึ่งมีชื่ออยู่เป็น ผู้ บรรยายเป็นวิทยากรสุดท้ายก็ต้องชิ่งออกมานะครับหรือว่ามีรู้เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องอะไรหรือเปล่านี่เราไม่รู้ นะครับแต่ว่าสถานการณ์ มันมา แล้วก็โดยสรุปของฝ่ายความมั่นคงบอกว่าเนี่ยมีบางพรรคการเมือง อยู่เบื้องหลัง นะครับนะมันโดนมันจะมารุมมาตุ้มอยู่ ในช่วงนี้นะครับและพอมาถึงช่วงที่มีประกาศ ชื่อสส500 คนแล้วนี่นะครับซึ่งหลายคนก็งงๆว่า71มีการร้องเรียนนะครับ82เพิ่มขึ้นมาสุดท้าย500คนครบนะครับนะ เพื่อให้การทำงาน ในทางการเมืองมันง่ายขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไปตัดสิทธิ์พรรคใดพรรคหนึ่งคนใดคนหนึ่ง ไปแล้วเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบของการโหวต ในสภาครับ ตอนนี้ก็เลย เกมจากนี้ไปก็เรื่องของประธานสภาที่ก่อนหน้านี้บอกว่า คุยกันเรียบร้อยแล้วแบ่งกระทรวง ให้กระทรวงนี้ให้กับพรรคนี้เพื่อที่จะลดกระแส นะครับเป็นการต่อรองสุดท้ายก็กลับมาที่ประธานสภา นะครับกลายเป็นความขัดแย้งในเพื่อไทยเอง เป็นการสร้างกระแสความขัดแย้งหรือว่า เป็นความขัดแย้งจริงๆนะครับนะเพราะว่าอยู่ด้วยพรรคด้วยกันแล้วก็อย่างคุณอดิศรคุณภูมิธรรมเนี่ย ก็เป็นแกนนำแล้วก็เคย คลุกคลีกินอยู่ด้วยกันเคยเข้าป่าด้วยกันอยู่ๆก็มามีความขัดแย้งในเรื่องนี้นี่ก็หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตตั้งก็ สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่านี่เป็นเกมเพื่อที่จะเปิดให้ มีการเสนอชื่อคุณสุชาติตันเจริญหรือเปล่า เพราะว่าเป็นอดีตรองประธานสภามา2 สมัยแต่ขึ้นเป็นประธานสภานี่ ก็ไม่น่าเกลียดถือว่าพรรษาก็ใช้ได้ นะครับนะ เพราะประธานสภาเนี่ยมันจะเป็นคนคุมเกมนะในการเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับนะจะช้าจะเร็วแม้ว่า จะมีมติของสภาเป็นหลักเป็นกฎระเบียบเป็นหลักอยู่ก็ตามแต่ประธานสภาก็ยังถือว่ามีบทบาทสำคัญนะครับนี่น่าจับตาดูอย่างยิ่งนะว่าเกมมันจะพลิก ให้เพื่อไทย ให้พลเอกประวิตรอย่างที่เขาบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับนะตอนนี้ก็ทัวร์ยุโรปใช่ไหม <laughs> ทัวร์ยุโรปอยู่ที่อังกฤษไปดูม้าแข่งขณะที่ทักษิณเองก็ทัวร์อยู่ในยุโรปอยู่เหมือนกันนะน่าสนใจ น่าติดตามนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะว่าสมการนี้บทสรุปนี้มันเริ่มตั้งแต่มันมาตั้งแต่เรื่องการ ผลเลือกตั้งมาใหม่ๆนะที่มีทุน ที่มีนายทุน ร่วมกับแกนนำอยู่เบื้องหลังเพื่อไทยแล้วใครต่อใครที่ไปเจรจากัน 2-3 รอบนี้ก็สรุปเดียวนั้นแหละนะครับยังคงอยู่ต่อไปนะครับที่จะ ไม่ให้ก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีนะแต่นี่เป็นข้อสรุปที่ ยังคงต้องพิสูจน์กัน ในอีกไม่ช้าก็จะรู้กันนะครับ